มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว เราเอามาดูดนม ไซลิง พวกไซลิงพวก จุกนมนี่เวลาให้นมเสร็จก็อย่าลืมทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำร้อนเลยนะครับ ฆ่าเชื้อ เพราะเราไม่อยากให้น้องหมาท้องเสียหรือว่า มีอะไรที่มันมาทำร้ายในช่วงระยะนี้นะครับ ดูดนมเก่งเลยทีเดียว ตัวนี้จะไม่ค่อยสำลักเท่าไหร่ ชมหน่อยไม่ได้ก็สำลักเลยทีเดียว ครับ อ้าวหนึ่งแล้วครับเก่งมากลูก นี่ต้องป้อนเข้าไปจนโตเลยนะครับเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งก็จะ ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะครับ ประมาณ14วันน้องก็ลืมตาแล้วนะครับผม แต่ว่ายังเดินไม่ได้นะครับ ต้องคลานไปนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชิวาว่านะครับ เกิดวันที่31นะครับ ธันวาของปีที่แล้วนะครับ สิ้นปีพอดีนะครับ น้องกำลังน่ารักเลยครับ นี่เป็นหมาปอมนะครับคุณผู้ชม โตสักหน่อยนี่ก็ขนยาวเต็มแล้วครับเนี่ย ขนฟูแล้ว หมาพันธุ์นี้จะค่อนข้างติดเจ้าของนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีเวลาให้น้องก็ ซื้อไปเลี้ยงได้เลย แบบอยู่บ้านทำงานที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไปทำงานนอกบ้านไม่มีคนดูแลนี่ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ เพราะน้องจะติดมาก จะเห่าเรียกเรามาเป็นเพื่อนตลอดละ หมาปอมนะครับ อ้าวอิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วเหรอ กินไป2หลอดเองไม่ใช่เหรอลูก อิ่มแล้วก็ไม่บังคับนะ อิ่มแล้วเหรอ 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 อิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอ อ้าวจักหน่อยไหม ถ้าน้องเขาปฏิเสธก็แสดงว่าอิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม บางครั้งก็อาจจะกินเยอะบางครั้งก็อาจจะกินน้อยนะครับแล้วแต่ พาน้องเข้าไปกกไฟก่อนนะครับช่วงนี้หน้าหนาว ทำที่กกไฟใส่กล่องนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับไฟไหม้บ้านได้เลย เพราะว่าไฟมันร้อนจัดนะครับ ไฟสำหรับไอ้กกน้องหมานะครับ ปิดไว้นะครับเอาผ้าปิดด้านบนไว้ครับ เพราะว่า จะได้เก็บอุณหภูมิไว้ แต่ก็ต้องระวังไฟความร้อนให้ดีนะครับ ยิ่งเป็นลังกระดาษยิ่งอันตรายครับผม